สวัสดีค่ะพี่ส้ม
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้ก็ได้มาเที่ยวชมสวนของพี่ส้มนะคะ
จ้า
อยู่ที่ไหนคะพี่ส้ม สวนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านบ่อยางหมู่13
ตำบล
ทุ่งขนานอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี
ค่ะ วันนี้ก็ได้มา เที่ยวชมนาข้าวนะคะ
ไปเดิน
วันนี้ พี่ส้มอยากจะแบ่งปันอะไรบ้างคะวันนี้กับนาข้าวคะ
โอ้ปุ๋ยที่ได้จากไอ้ My Power Set ใช่ไหม
ค่ะ My Power Set
แล้วไอ้ที่แรกได้ลองมาใช้สเปรย์นึงแล้วรู้สึกติดใจก็เลยไปซื้อมา พอซื้อมาแล้วก็เลยเห็นแล้วก็ชอบใจ
อ๋อ
ถูกใจมาก
ค่ะกับ
เยี่ยมจริงๆ
แล้วก็
ปุ๋ย
ปุ๋ยเพชรด้วยใช่ไหมคะ
จ้าปุ๋ย
My Power Green
จ้า My Power กิน3 กระสอบ
จ้ะ ก็คือ แล้วพี่ส
แต่นี่ใส่แค่กระสอบเดียวนะ
้ม ค่ะพี่ส้มใช้ยังไงคะ จากนาข้าวที่ออกมาที่สวยอย่างนี้นะคะ
ฉีดจ้ะ ฉีดไอ้4 สเปรย์ต่อ2 ไร่ครึ่ง
อ๋อ4 สเปรย์ต่อ2 ไร่ครึ่ง
นะ แต่งวดที่2เพิ่มเป็น5 สเปรย์
ค่ะแล้วพี่ส้มฉีดไปกี่รอบแล้วคะจึงได้ข้าวงามๆอย่างนี้
2 รอบเท่ากับ9 สเปรย์
โอ้โหแล้วประทับใจยังไงคะจากปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้นะคะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดวันที่แล้วรวงมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันกระหล่อมกระแหลงเหี่ยวเหี่ยวไงก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
แต่อันนี้รู้สึกดูเม็ดมันน้ำนมอะไรมันก็จะเต็มดีเนี่ย
ค่ะค่ะ
เหมือนว่า
ค่ะเราจะดูนะคะ
เขา
สมบูรณ์ดีใช่ไหมคะคือเม็ดเต็ม
ใช่จ้ะ ถูกต้องเนี่ย
รวงเต็มใช่ไหมคะ
ไอตัวออกใหม่นี่ก็ เกสรก็ยาว
ยาวสมบูรณ์เนาะเขียวจ้ะ
จ้ะ
จากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set นะคะจากปีที่ผ่านมาคือพี่ส้มบอกว่าไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ได้ใช้ก็ได้อยู่แต่ว่ารู้สึกว่างวด
ไม่เต็มที่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่มันไม่เต็มที่มันเหี่ยวเหี่ยวไงไม่รู้
ก็ได้ใช้ ค่ะ
ขนาดงวดนี้หวานห่างนะเนี่ย
โอ้โหข้าวออกมาสวยงามแตกกอดีจังเลยค่ะ
ดูเนี่ย หวานห่างด้วย
ดูดิคะ นี่ข้าวมันยัง
ยังไม่เต็มที่
ฝนทิ้งช่วงนะคะแล้งมานานคือข้าวก็ยังสมบูรณ์แล้วก็ เขียวอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ก็ชอบติดใจตรงที่พอมันแล้งปั๊บแล้วดันมาเห็นรวงขนาดนี้ก็เลยภูมิใจค่ะ
อ๋อ
ใช้ต่อแน่นอน
ค่ะ
<laughs>
ก็คืออยากแบ่งปันกับผู้ที่ยังไม่ได้ใช้มั้งนะคะพี่ส้ม
จ้าอยากให้มาลองใช้ดูนะจ๊ะ ไอ ของเขาไม่แพงหรอกค่ะบางทีเราซื้อเซ็ตน้อยเนี่ย2,000 กว่าบาทแต่เราใช้ไม่หมดเราก็สามารถเอาไว้ใช้อย่างอื่นได้
อ๋อ
มันไม่ใช่หมดทีเดียว2,500
ค่ะ
แต่มันเราเอาไว้ใช้อย่างอื่นได้นี่ก็ได้ไม่ได้ใช้หมดนะคะเอาไว้ใช้ปีหน้าได้ต่ออีก
ใช่คือประหยัดมากค่ะลดต้นทุนมากๆค่ะ
ใช่ประหยัดมาก ถูกค่ะ
ดูดิคะ
ค่ะ
ข้าวสวยงาม
ปุ๋ยก็ยังไม่หมดนะคะเหลือตั้งกระสอบครึ่ง
โอ้โหประหยัดจริงๆเลยปีนี้พี่ส้มบอกว่าปีนี้ยิ้มเลย
แต่ก็ต้องเอาอีกแหละปุ๋ยเพราะว่าต้องเอาไปใส่ตะไคร้
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ส้มมากนะคะที่
จ้า
มาแบ่งปันแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ ดีจริงๆ โอ้ยสวย
โอ้สวยเยอะ สวยสวยสวย
สวย น่ะเป็นรวงเลยนะ
ค่ะ
เนี่ย
ดูสิคะสวยงามจริงๆค่ะ
ตัวนี้ออกที่หลังเขาด้วยนะเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
ที่แรกอะตอน
รวงข้าวเริ่มมาเต็มแล้วค่ะเนี่ย
นี่ ตัวเองดูนี่
เห็นไหมโอ้พี่ส้มประทับใจมากเลย
ที่แรกเราคิดว่ามันจะไม่เป็น ที่แรกไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อือหือจ้ะค่ะ
เนี่ยดูที่ข้าวห่างด้วย
ก็
ดูที่พื้นนี่ข้าวห่างด้วย
มาชมได้นะคะ พี่ส้มบอกมาชมสวนได้ค่ะ อยู่ที่บ่อยางตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาว จังหวัดเพชรบูรณ์
จันทบุรี
โอ้จันทบุรี <laughs>
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เห็นนาข้าวที่เพชรบูรณ์ก็เลยไปเพชรบูรณ์เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ